แรกสุดเนาะลูกต้องแต่งงานกับสภาพที่สมบูรณ์พร้อมของตนเอง ซึ่งหมายถึงการสวมพวงมาลัยของความจริงจังกระตือรือร้น แล้วลูกก็จะแต่งงานกับลักษมีนารายณ์ ลูกเข้าใจไหมว่าลูกต้องทำอะไร สภาพที่เพียบพร้อมของลูก กำลังปลุกเรียกลูกๆผู้ทำความเพียรพยายาม เวลานี้เมื่อลูกทั้งหมดบรรลุถึงสภาพที่เพียบพร้อมของลูก แล้วจะมีเพียง Perfect Brahma กับบราหมินเท่านั้นที่จะสามารถไปยังพารามธรรมนะคะกลับไปบ้านด้วยกันได้ และกลายเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ต่ออาณาจักร ปีนี้มีประสบการณ์ของการเป็นผู้ที่เพียบพร้อมและทัดเทียม สภาพที่เพียบพร้อมของลูกกำลังปลุกเรียกลูกเทวดานางฟ้า ด้วยพวงมาลัยแห่งชัยชนะ ลูกจะกลับมามีค่าควรแก่การเป็นส่วนหนึ่งของลูกประคำแห่งชัยชนะ ใช่หรือไม่ พ่อที่เพียบพร้อมนั่นน่ะ และสภาพที่เพียบพร้อมทั้งคู่กำลังปลุกเรียกลูกๆ มาลูกๆที่ทรงพลังกลับมาเพียบพร้อม กลับมาทัดเทียม และพักในบ้านของลูก เหตุนี้เองพวกเขากำลังเรียกหาลูก เช่นที่บับดาดานั้นเป็นผู้ประทานพร ปีนี้ขอให้กลายเป็นผู้ประทาน เป็นผู้ประทานพร คำนี้คือคำว่าวดานีนะคะ เป็นผู้ประทานพรให้กับดวงวิญญาณบรามินเป็นพิเศษและดวงวิญญาณอื่นๆทั้งหมดด้วย บาบาบอกว่าในทุกๆขณะ บับดาดามองดูว่าลูกๆนั้น ตื่นในคืนแล้วคืนเล่าอย่างไร และคว้าจับเอาความรักและพลัง ผ่านริชตี และไวเบรชั่น ในวันนี้ บาบาได้มาเป็นพิเศษ เพื่อพูดมูลี ลูกได้ยินมูลีมาแล้วมากมาย แต่ในปีนี้ บับดาดาต้องการเป็นพิเศษ ที่จะเห็นรูปที่ปรากฏให้เห็น รูปของข้อพิสูจน์ของความรักต่อบับดาดา รูปที่ใกล้ชิดของการกลับมาเพียบพร้อมและสมบูรณ์พร้อม และรูปที่สูงส่ง ของความคิดที่สูงส่ง คำพูดที่สูงส่ง การกระทำที่สูงส่ง ความสัมพันธ์ที่สูงส่ง และสายใยที่สูงส่ง บับดาดาต้องการที่จะเห็นความทัดเทียม ระหว่างสิ่งที่ลูกได้ยิน และการกลายเป็นตัวของสิ่งนั้นของลูก มาบาปรารถนา ที่จะได้เห็นพิธีที่สูงส่งของการเปลี่ยนแปลงในทางปฏิบัติ บับดาดาต้องการทำพวงมาลัยของเพชรที่จริงแท้ มีค่าอย่างยิ่ง และไร้รอยตำหนิ เพชรแต่ละเม็ดและทุกเม็ดนั้น ต้องทรงคุณค่าและเปล่งประกาย เพื่อที่ประกายของแสงและอำนาจ จะไม่เพียงแต่ไปถึงขีดจำกัดเท่านั้น แต่ยังกระจายไปถึงความไม่มีขีดจำกัด บับดาดาได้เห็นความคิดที่มีขีดจำกัด คำพูดที่มีขีดจำกัด งานรับใช้ที่มีขีดจำกัด และความสัมพันธ์ที่มีขีดจำกัดของลูกๆมาแล้วเป็นเวลายาวนาน แต่อย่างไรก็ตาม ในเมื่อท่านคือพ่อที่ไม่มีขีดจำกัด ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีงานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด เป็นเช่นไร เวลานี้ลูกต้องกลายเป็นประภาคารแห่งแสงและอำนาจ ทำให้สายตาของลูกมองเข้าไปในความไม่มีขีดจำกัด เป็นเพียงเมื่อสายตาของลูกไม่มีขีดจำกัดเท่านั้น ที่โลกจึงจะถูกเปลี่ยนแปลง งานที่ใหญ่หลวงของการเปลี่ยนแปลงโลกต้องจบสิ้นในเวลาอันสั้น ดังนั้นความเร็วและวิธีการสำหรับความไม่มีขีดจำกัดเอง ก็ต้องรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกัน ลูกได้เห็นฉากของการฉลองครบรอบความเป็นทอง ในฉากสุดท้าย ลูกจะเป็นผู้ที่ให้นิมิต หรือลูกจะเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ ลูกจะเป็นอะไร ลูกเป็นนักแสดงเอกใช่หรือไม่ ทำให้ฉากนี้ปรากฏขึ้นอย่างที่จะเป็น กลายเป็นตรีการดาชิเดี๋ยวนี้ในตอนนี้ และจินตนาการว่าฉากสุดท้ายนั้นจะสวยงามขนาดไหน และลูกจะสวยงามเพียงไร ลูกจะเป็นเทวดานางฟ้า และกลายไปเป็นเทพ เป็นภาพลักษณ์ที่ได้รับการตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามด้วยคุณธรรมที่สูงส่ง ขอให้ฝึกฝนที่จะมองดูตัวลูกเอง ในสภาพของการเป็นเทวดานางฟ้า ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ และเฝ้าแต่ก้าวหน้าไป มีสี่วิชาหลัก การเป็นภาพลักษณ์ของความรู้ ภาพลักษณ์ของการจดจำและลึกถึงที่สม่ำเสมอ ภาพลักษณ์ของคุณธรรมที่สูงส่งทั้งหมด และหากแม้กระทั่งหนึ่งคุณธรรมขาดหายไป ลูกก็จะเรียกไม่ได้ว่าเต็ม สิบหก องศาสมบูรณ์พร้อม จะมีคำสรรเสริญ สามประเภท เต็ม สิบหก องศา เต็มไปด้วยทุกคุณธรรม และเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมทั้งหมด ปราศจากกิเลสอย่างสมบูรณ์ และเต็ม สิบหก องศา ทั้งสามคุณสมบัติพิเศษเหล่านี้ เป็นที่ต้องการ สิบหก องศาหมายถึง ลูกต้องเต็มเปี่ยม สมบูรณ์พร้อม และมีทุกคุณธรรม ตรวจสอบสิ่งนี้ ได้มีการบอกกับลูกแล้วว่า นี่คือปีที่ลูกจะสามารถสะสมเอาไว้เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แล้วบัญชีของเวลาที่ยาวนานก็จะจบสิ้น เราก็จะกล่าวได้ว่าเป็นเวลาอันสั้น ไม่ใช่เวลาที่ยาวนาน ในเวลานี้ขอให้เข้ามาสู่แถวของการทำความเพียรพยายามเป็นเวลาที่ยาวนาน แล้วลูกจะได้รับสิทธิ์ที่จะได้มาซึ่งโชคของอาณาจักรเป็นเวลาที่ยาวนาน หากมันมีแม้กระทั่งสองหรือสี่ชาติเกิดที่น้อยลงไป นั่นจะไม่ถูกนับว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ขอให้เป็นชาติเกิดแรกและเป็นความสุขที่สูงส่งของธรรมชาติในจุดสูงสุดของธรรมชาตินั้น ขอให้เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เป็นหนึ่งในทุกๆสิ่ง บาไปถึงวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งนะคะ อะไรที่ลูกต้องทำเพื่อสิ่งนั้น เมื่อลูกกลายเป็นอันดับหนึ่งในงานรับใช้ สเตจของลูกก็จะอันดับหนึ่งด้วย แล้วเมื่อลูกเข้ามาสู่หนึ่ง แล้วลูกก็จะเข้ามาสู่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ใช่หรือไม่ ดังนั้นกลายเป็นผู้ที่เล่นบทบาทด้วยนะกับดวงวิญญาณอันดับหนึ่ง ในตอนเริ่มต้นของยุคทอง และเป็นผู้ที่เล่นบทบาทของพวกเขาในชาติเกิดอันดับหนึ่ง ดังนั้นลูกจะเป็นผู้ที่เริ่มต้นยุคสมัย เพียงผู้ที่ใช้ชาติเกิดแรกเท่านั้น ที่จะเริ่มจะเริ่มต้นกับวันแรก ของเดือน วันแรกของปี แล้วก็เป็นวันแรกของยุคสมัยนั้น บาบาอยากเห็นลูกมี stage ที่เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เพื่อที่ลูกจะสามารถไปในวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งแล้วก็ไปพร้อมกันกับพ่อบรามา ดังนั้นลูกได้ ไถหว่านผืนดินแล้ว ลูกนั้นได้ทำให้ผืนดินนั้นราบรื่น อย่างน้อยที่สุดนะ ก็ได้เห็นมันเป็นผลลัพธ์นี้ เมล็ดนั้นน่ะ ก็ได้ถูกเพาะลงไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในตอนนี้เมล็ดต้องการน้ำของการได้ มาซึ่งคุณประโยชน์ คือลูกหว่านเมล็ดแล้วนะคะ แต่จะเป็นต้องต้องรดน้ำด้วย แล้วผลไม้จะปรากฏขึ้น แล้วก็จะมีประสบการณ์ ขอให้เพิ่มคุณภาพของจิตใจของลูก แล้ว คุณภาพนั้นก็จะเข้ามาใกล้กับลูก มันมีงานรับใช้สองเท่าในสิ่งนี้ นั่นคือรับใช้ตนเองและคนอื่นด้วย แล้วลูกจะไม่ต้องทำความเพียรพยายามที่แยกออกไปสำหรับตัวลูกเอง แล้วสิ่งที่ลูกได้มานั้นก็คือผลรางวัล ลูกจะมีประสบการณ์กับสภาพนั้น ผลรางวัลในอนาคตคืออาณาจักรของโลก แต่ผลรางวัลของเวลา คือการเป็นผู้ที่สามารถที่จะเสร็จสมบูรณ์หรือเพียบพร้อมไปด้วยคุณประโยชน์ทุกสิ่งและกลับมา complete ผลรางวัลของเวลานี้สูงส่งที่สุด ถึงอย่างไรอนาคตนั้นก็ถูกรับประกัน การการันตีที่พระเจ้าให้นั้นไม่มีวันเปลี่ยน บับดาดาเพียงแต่สื่อสารกับลูกถึง ความคิดที่บริสุทธิ์ของท่าน เวลานี้เป็นหน้าที่ของลูกๆที่จะทำสิ่งนั้น ลูกแต่ละคนนั้น สะสมเอาไว้ในบัญชีของตัวลูกเอง ตามที่ลูกทำได้มากเพียงไร บับดาดารู้สึกว่าลูกทุกคนบัญชีของลูกทุกคนควรจะถูกสะสมเอาไว้ถึงเช่นที่ว่า เขานั้นสามารถที่จะปกครองและกลับมามีค่าควรแก่การกราบไหว้บูชาถึงครึ่งหนึ่งของวงจร ขอให้ทั้งบัญชีของลูกของการเป็นผู้ที่มีค่าควรแก่การกราบไหว้และของการมีสิทธิ์ต่ออาณาจักรได้ถูกสะสมเอาไว้ อย่าได้มีบัญชีของลูกคนใดที่น้อยลงไป บาบานั้นต้องการเห็นลูกทั้งหมดเต็มเปี่ยม เพียบพร้อม และ สมบูรณ์พร้อม เมื่อลูก นะเมื่อไหร่ที่ลูกนั้นน่ะจะต้องลูกจะต้องกลับมาเพียบพร้อมและสมบูรณ์พร้อมเมื่อใด ตามผลลัพธ์ลูกสามารถที่จะเห็นสำหรับตัวลูกเอง ไม่ว่าจะเป็นงานของการสร้างของการทำให้ตนเองนั้น complete และของการให้มรดกของการหลุดพ้นแก่ทุกดวงวิญญาณนั้นได้เสร็จสิ้น การทำให้ตัวลูกเองเป็นตัวของการหลุดพ้นในชีวิต และการทำให้ดวงวิญญาณทั้งหมดได้รับมรดกของการหลุดพ้นของพวกเขา นี่คือการกระทำที่สูงส่งที่สุดของดวงวิญญาณผู้ที่กำลังทำงานของการสร้าง เหตุนี้เอง บัพดาดาจึงถามว่า ลูกกำลังจะไปถึงสภาพของการปราศจากบ่วงพันธะทั้งหมด และได้รับการหลุดพ้นในชีวิตในสังกัมยุค หรือว่าลูกจะไปถึงสภาพนั้นในสัตยุค ลูกกำลังจะกลับมาเพียบพร้อมในสังกัมยุค หรือว่าลูกจะไปเรียนราชาโยคะที่นั่นด้วยนะมันจะไปเรียนราชาโยคะในสวรรค์ด้วยไหม เป็นที่นี่ที่ลูกต้องกลับมาเพียบพร้อม เป็นที่นี่ ที่ลูกต้องกลับมา perfect เวลาของสังกัมยุคคือสมบัติที่ใหญ่ที่สุด รุ่งอรุณใหม่นั้นจะไม่มีวันหยุด หยุดที่จะไม่มาโดยใครก็ตาม พูดสิ ดังนั้นบัพดาดาต้องการอะไร ลูกๆ ลูกคือตะเกียงของความหวังของพ่อ ดังนั้น บัพดาดากำลังถามคำถามกับลูกๆ ว่าเมื่อใดกันที่ลูกแต่ละคนจะทำให้ตัวลูกเองเพียบพร้อม และสมบูรณ์พร้อม อย่าได้มองดูคนอื่น เพราะด้วยการมองดูคนอื่นนั้นน่ะ ความไม่ระมัดระวังก็จะแทรกเข้ามา คนอื่นเองก็ทำแบบนี้ด้วย และดังนั้นน่ะ จะเป็นอะไรไปล่ะ ถ้าฉันจะทำบ้าง นี่คือความไม่ระมัดระวัง ฉันต้องทำให้ตัวฉันเอง complete เวลานี้ลูกต้องการเวลามากแค่ไหนสำหรับสิ่งนั้น เราควรจะเก็บบัญชีของสิ่งนั้นเอาไว้หรือไม่ นี่คือชุมนุม และพ่อรู้ว่าในชุมนุมนั้นลูกต้องได้ยินและได้พิจารณามามากมาย สิ่งต่างๆมากมายมาอยู่เบื้องหน้าลูกเมื่อลูกเคลื่อนไป แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมาอย่างแน่นอน มันจะไม่เคยเป็นว่าลูกนั้น จะกลับมาเพียบพร้อมได้เมื่อสถานการณ์นั้นยุติลง เมื่อลูกก้าวหน้าต่อไป รูปนั้นจะเปลี่ยนไป แต่สถานการณ์นั้นต้องมา เพียงแต่มองดูว่ามีสิ่งต่างๆมากมายขนาดไหนจะอยู่ในข้อสอบสุดท้าย อย่าได้มองดูสถานการณ์ ขอให้เก็บบาบาเอาไว้ในสายตาของลูก บาบาพูดว่าอย่างไร แต่ไม่ใช่ว่าสถานการณ์เป็นแบบไหน หรือสถานการณ์เหล่านั้นบอกอะไร นะไม่เลย บาบาพูดอะไร ลูกต้องทำตามบาบา ลูกต้องทำตาม บาบาถามเนาะ ลูกทำตาม ลูกต้องทำตามสถานการณ์ หรือลูกต้องทำตามพ่อ เวลานี้บัพดาดาปรารถนาที่จะได้เห็นสิ่งนี้ ที่เมื่อใดก็ตามที่ท่านเปิดสวิตช์ทีวีของท่านในอาณาเขตที่ละเอียดอ่อน ลูกๆทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินนี้หรือต่างแดน ไม่ว่าจะอยู่ในหมู่บ้านหรืออยู่ในเมืองใหญ่ก็ตาม พวกเขาทั้งหมดควรจะถูกมองเห็นว่าอยู่ในรูปที่เพียบพร้อม เป็นลูกๆผู้ที่เป็นราชา นี่คือความปรารถนาที่สูงส่งที่พ่อมีต่อลูกแต่ละคน ดังนั้นลูกทั้งหมดจะกลายเป็นตะเกียงของความหวังของพ่อไหม ลูกจะเป็นไหม ยกมือของลูกสิ อัจฉา ขอแสดงความยินดี ทำความเพียรพยายามอย่างจริงจัง ลูกต้องทำสิ่งนั้น สิ่งนั้นต้องเกิดขึ้น โอมชันติ เป็นการเชื้อเชิญนะคะ บาบาถึงบอกเนาะ จนกว่าลูกจะทำความเพียรพยายามอย่างจริงจัง เห็นภาพเป้าหมายในอนาคตของลูก ลูกถึงจะมีความจริงจังกระตือรือร้นค่ะ ภาพเป้าหมายในอนาคตคือรูปของความสมบูรณ์พร้อมนะคะ ที่บาบาบอกค่ะ เห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนน่ะนะคะ แล้วก็เห็นคุณสมบัติด้วยเนาะ เรารู้ว่าเป้าหมายในอนาคตนั้นเป็นแบบไหน เรารู้ว่าคุณสมบัติสุดท้ายค่ะ ของเป้าหมายของเรานั้นเป็นเช่นไร เพียบพร้อม สมบูรณ์พร้อม เต็มเปี่ยมไปด้วยทุกคุณธรรม เต็ม สิบหก องศา